เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
LAZ1.
Yeah.
เธอน่ะเคยได้อ่านกันทั้งวัน ทำอะไรก็เล่าให้ฉันฟัง ถ้าฉันพิมพ์ไปว่าคิดถึงจังเธอก็ตอบคิดถึงจังคุยกันงุ้งงิงสุดจะมุ้งมิ้งฉัน
เราก็คุยกันมาอยู่ดีดีแต่แล้วไม่รู้ยังไงตอนนี้ก็บอกให้รอ17 นาทีแต่เนี่ยต้องรอมานานเป็นปี
ทำไรอยู่ครับคือที่ทักเธอตอนบ่ายรอไปอยู่ยาวใหม่ที่ตอนคุณไหนทำอะไรก็ไม่ตอบทำอะไรก็ไม่บอกถ้าเดียวเนี่ยมันได้หรอ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะแชทเรามันช่างหนักความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอก
ทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีหรือเปล่า
รู้เปล่านะ ตาดึงตาดึงตาดึงตึงเนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดึงตาดึงตาดึงตึง ตาดึงตาดึงตาดึงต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 ึง เธอหายไปไหนไม่บอกไม่เคยจะบอกเลย what's the matter เธอเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รักหรือเปล่านะ what's the matter ไม่รู้ว่าเธอไม่ว่างหรือว่ามีใครที่อยู่ข้างๆเธอรู้ไหมมีคนที่คิดมา I'm gonna die girl
โอ้เธอไม่รู้หรือว่าเธอไม่ได้เรียนมีแต่ฉันเองที่ miss you so
ทำไรอยู่ครับคือที่ทักเธอตอนบ่ายรอไปอยู่ยาวใหม่ที่ตอนคุณไหนทำอะไรก็ไม่ตอบทำอะไรก็ไม่บอกถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันได้หรอ ไม่รักแล้วหรอ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะแชทเรามันฉันนักความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว แล้วเธอก็ไม่เห็นตอบ
ยังกับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่า
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
แชทเรามันช่างหนักความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว
อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอก
ทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่า
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะแชทเรามันช่างหนักความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดี แล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันนั้นไม่สำคัญหรอกทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีรู้เปล่า ตาดึงตาดึงตาดึงตึงเนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดึงตาดึงตาดึงตึง ตาดึงตาดึงตาดึงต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 าดึงตาดึงตาดึงตึงเนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดึงตาดึงตาดึงตึง ตาดึงตาดึงตาดึงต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 ึง
LAZ1 สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลเซอร์เต็มหน้าจอเต็มสตูดิโอเราเลยตอนนี้ โอ้โหสมศักดิ์ศรี comeback แบบสมศักดิ์ศรีมากเป็นศิลปินที่ใช้เวทีเราคุ้มค่ามากที่สุดในโลกเลย
ปกติไม่เคยมีใครเต้นถึงตรงนี้เลยนะลูก
ครับ นี่ทั้งข้างหน้าข้างข้างข้างหลัง LAZ1 ใช้เต็มพื้นที่ครับ
ใช่คือแบบ
สมศักดิ์ศรีจริง
โอ้โห ไม่เสียแรงที่ติดตามมาตั้งแต่ตอนประกวด
โอ้
จริง เป็นแฟนคลับทุกคนพูดตรงนี้
โหวตใคร โหวตใคร
ทุกคน
อยู่รอด
แต่ดิฉันเมนคนนี้
โอ้ยเป็นต่อ ต้อนรับห้าหนุ่มนะต้าอู่เจลเลอร์เป็นต่อออฟโรดนะครับ แล้วก็ไดมอนด์ด้วย
ใช่ นี่คือความแบบว่าเติบโตขึ้นเนาะหลังจากที่แบบมีซิงเกิลเรื่อยๆ
ครับ
ต่อๆมานะคะ แต่ว่าซิงเกิลนี้สิ่งที่เห็นแล้วเปลี่ยนแปลงไปได้ชัดเลยก็คืออ้อนเก่งมาก
ปังมาก
ไม่อ้อน
จริงป่ะไหนทำเสียงแบบตอนร้องซีท่อนนั้นน่ะ
ไม่รักแล้วหรอ
โอ้
ไหนเป็นต่อด้วยร้องท่อนนี้ด้วยนี่
ไม่รักแล้วหรอ
โอ้ยอยากจะหนักขวาเลย
มีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะฮะ
มีอะไรเหรอเอาเจลเลอร์อะ
ไม่รักหรอเว้ย
เอาคนใต้
เวอร์ชันนี้ก็ดีเหมือนกัน
ใต้
เพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนไม่รักแล้วเว้ย
เออ
ขอโทษแล้วกันนะ
โอ้แต่ซิงเกิลนี้ปังมากจริง ๆ ฮะ เพราะว่าทันทีที่ปล่อยออกมาขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลย
ใช่
เกิดแฮชแท็กต่างๆ นานากระแสตอบรับไปติดเทรนด์ทวิตเตอร์โลกอีก
เออแล้วก็ยังแบบขึ้นเพลงมาแรงใน YouTube ด้วย
ครับ
เนี่ยน้องๆ เป็นยังไงพอแบบซิงเกิลที่ 3 ปล่อยมาคือเรียกได้ว่ามันแค่แบบหลักวันน่ะ
เออ
ไม่กี่วันเท่านั้นเองแต่แบบกระแสมาดีมากๆ ขนาดนี้อาถามพี่ต้าอู่ก่อน
เออ รู้สึกยังไง
ก็คือจริงๆ เรารู้สึกดีมากๆ เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้คาดหวังว่ามันจะต้องแบบดังทะลุอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเพลงนี้เราชอบ
ครับ
ตอนถ่าย MV เราสนุกเรามีความสุขกับมันมากๆ อยากให้คนดูดีกว่า แต่ moment นั้นก็คือแบบพอปล่อยมาทุ่มหนึ่งใช่ไหมฮะ เราเสร็จงานกันตอนประมาณ4 ทุ่มแล้วเราก็นั่งดูกันจนมันถึงแบบตี 2แล้วแบบคุยกันในกลุ่มว่าแบบเฮ้ยแสนแล้ว
เออ
เทรนด์ทวิตมาแรงมากพวกเราก็แบบจริงปะเนี่ยตอนแรกดูแบบว่าเฮ้ย
หรือว่า Trend for you แต่มันไม่ใช่ มันคือแบบเทรนแบบติดเทรนไทยแลนด์จริงๆ
ใช่
ด้วยความที่ฟ้าฝนเป็นใจด้วย
ครับ
เทรนโลกก็หลบให้เราแบบว่ามันเป็นใจด้วยให้เราได้ขึ้นไปถึงที่ 5 แล้วก็ใน YouTube ด้วยความที่พอคนดูเยอะครับ
ครับ
ค่ะ
มันก็ติดในมาแรงเพราะว่าคอมเมนต์ก็เยอะด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบดีใจมากๆต้องขอบคุณแฟนคลับ แล้วก็ขอบคุณที่คนฟังทุกคนด้วยนะครับ
มันการันตีได้ด้วยการที่คุณไปออกงานคอนเสิร์ต T-Pop แล้วแฟนๆทุกคนร้องได้ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะชักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
เต้นด้วยพี่คิว
เฮ้ยอย่าเต้นอย่าเต้นเต้นไม่ได้ เฮ้ยแฟนๆร้องได้หมดขนาดแค่ปล่อยมาไม่กี่วันเองอะถือว่าเจ๋งมากเลยนะ
มันดีไหมจังหวะที่เราแบบว่าร้องเราเต้นอยู่บนเวที แต่เราได้ยินเสียงทุกคนข้างล่างแบบร้องได้ทุกท่อนอย่างเงี้ย
ดีมากเลยครับแบบผมผมจะร้องไห้เลยผมถอดเอียร์มา
จริง
หรอ
ไม่ได้ยินเสียงเพลง
ไม่ใช่
ไดมอนด์ตลกนะเดี๋ยวตีเลย
เอาจริงตอนนั้นเราแอบลุ้นอยู่นะว่าแบบเฮ้ยจะมีคนร้องได้เยอะไหมนะอะไรอย่างงี้ แต่พอท่อนแรกไปต่อขึ้นปุ๊บ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบคนร้อง
คนร้อง
ได้หมดเลย
เรียบร้อย
ใช่
คือเอาจริงพวกผมใส่ ear กันใช่ไหมครับ มันก็จะค่อนข้างจะได้ยิน
ไม่ได้ยิน
เสียงข้างนอก
ชัด
น้อย แต่ว่าคือวันนั้นได้ยินคนร้องตามแบบ
คือชัดเลย
เสียงดังมาก
โดยเฉพาะเพลงนี้อะครับ เพราะว่ามันเป็นเพลงสุดท้ายแล้วพวกเราอะเต็มที่มากแล้วเราเหนื่อยกันมาก
เออ
เราแบบช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาเต้นได้ด้วยนะ
ใช่แล้วเขาร้องพอเขาร้องก็แบบเราสบายใจมากเลย
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญเห็นบอกว่ามีขายแบบของที่ระลึกหน้างานด้วย
ฮะ ใช่ merchandise
แล้วคนไปต่อแถวเยอะมากใช่ไหมเป็นต่อวันนั้นเห็นไหม
ใช่ฮะก็คือเหมือนกับว่าเราเป็นแค่ซุ้มเล็ก ๆ ตรงนี้ แต่ว่าทุกคนก็คือยืนกันล้อมซุ้มเราหมดเลยตรงนี้ใช่แล้วมันแบบ
ฮะ
มันเหมือนเห็นเห็นทะเลคนนะฮะประทับใจมากใช่
โอ้ดูสิ เยอะมาก
แล้วเราก็เห็นเอเลี่ยนด้วย 2 ตัว
ใช่น้องเอเลี่ยน
แต่เอเลี่ยน
คืออะไรอะ
เข้าแถวไม่ทันเรา
เขาแถวไม่ทันเรา
เป็นแฟนคลับใส่ตัวเอเลี่ยน
เออเออ มันมีความน่ารักหลาย ๆ อย่างครับ ที่สำคัญนะครับเพลงนี้ได้พี่แอมอัจฉริยานะครับ และโดมจารุวัฒน์มาร่วมทำเพลงนี้ให้
ค่ะ
ครับ
โอ้แต่ถ้าเต้นมันก็ออกแนวน่ารักอ่ะ part ร้องก่อนละกัน part ร้องอ่ะ
ครับ
ร้องหลักกับคุณอ่ะยังไง
มันมีเอื้อนนะเพลงเนี้ยได้ยินอะไรของเราตลอดเวลา
คือต้องบอกว่าพี่โดมกับพี่แอมเก่งมาก
เก่งมาก
เขาใส่ความเป็นไทยมาแบบมันเป็นเพลงโน้ตไทยที่แบบมาอยู่ในเพลงป๊อปซึ่งแบบ
ใช่ ใช่
โอ้ใช่ใช่ใช่
เออ มันมีความไทยเนอะ
ใช่ครับ
มันเลยจะติดหูครับ
ซึ่งแบบว่าถ้าใครแบบไม่ได้สังเกตอ่ะดีๆ จะไม่รู้เลยเฮ้ยเอ๊ะมันคุ้นๆนะมันเหมือน
เออเออค้างคาวกินกล้วยตะเดงตะเดงอะไรอย่างงี้เออ
แล้ว แต่มันก็มีท่อนที่แบบตะดึงตะดึงอะไรอย่างเงี้ย
ลายลาย
ซึ่งมันแบบผสมกับเป็นเพลงป๊อปที่ผมรู้สึกว่ามันลงตัวมาก
เออ น่ารักเอา part เต้นเชอเลอร์ว่าไงฮะ
ครับจะบอกว่า part เต้นเพลงนี้เหมือนยาก
อ้าว
แต่ก็ยากอยู่
ยากครับเมื่อกี้
ไม่ใช่
พี่ให้สอนยากครับ
จริงๆจริงๆมันไม่ได้ยากครับผมมันเป็นท่าที่ทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นผ่านๆกันอยู่แล้วใน TikTok อะไรอย่างงี้จริงๆแล้วนะครับผมแบบปึ๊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 บอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นท่าที่ทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับก็ไม่ยากนะครับผมถ้าใครยังเต้นไม่ได้ลองไปเปิดคลิปพวกเราดูนะครับผมช้าๆทีละท่อนทีละท่อน
ฮะ
ต้องบอกก่อนว่าถ้าเพลงเนี้ยถ้าร้องตามได้เต้นง่ายเลย
ใช่
จริง
ใช่เพราะถ้าเต้นเราจะเก็บตามคำซะส่วนใหญ่
ครับ
ๆซึ่งจริงๆอ่ะถ้าจริงๆเราไม่เต้นเราก็สามารถท่องแบบนี้ได้หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ แชทเรามันช่างหนักขวาปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียวขวา
ซ้ายขวา ครับ
เออดีอ่ะ
อันนี้เป็นการท่องให้จำง่าย
แต่ว่าจริงๆแล้วท่าเพลงนี้มันจะต่างจากท่าสองเพลงก่อนหน้านี้
ครับผม
เพราะว่าด้วยทีมเต้นแบบทีมคนที่ choreograph ครับก็จะเป็นทีมจาก Harlem Shake ใช่ก็เลยจะมีความที่เป็นลายเต้นที่มันแตกต่างจากสองเพลงข้างหน้า
โอเค
ครับผม
โอเค
เออดีอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ไปฝึกร้องไปฝึกเต้นกันให้ได้ เพราะมันน่ารักมากเผื่อแบบไปเห็นใน TikTok อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
ฝากกันหน่อยดีกว่าอ่ะฝั่งนี้ก็ได้ลูกสำหรับเพลงนี้
ไดมอนด์กับออฟโรดฝากหน่อย
ได้ครับผมฝากเพลงที่ 3 พวกเราด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่าไม่ตอบเลยนะ What's the matter นะครับผม ครับผมก็สามารถไปฟังได้ที่ <laughs> YouTube นะครับผมทุกสตรีมมิ่งเลยนะครับ ตอนนี้ได้ปล่อยออกไปแล้วนะครับผม
ครับ
แล้วก็สามารถติดตามพวกเราได้นะครับทาง LAZ1_official ครับผมได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ออฟโรดหน่อยครับ
จริงๆ อยากให้ทุกคนไปดูที่ MV ด้วย เพราะว่า MV ของพวกเราค่อนข้างที่จะแบบเป็นตัวเองมากๆ
น่ารักมีนางเอกด้วย
เลย ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือมีนางเอก MV เข้ามาในเพลงนี้ด้วยนะครับผมก็คือแบบเป็นการเล่าเรื่องแบบ story
ครับ
ก็ไปดูความน่ารักของแต่ละคนก็คือเปรียบเสมือน LAZ1 เป็นหนึ่งบุคคล
ค่ะ
ที่ว่าไปดูว่าทำไมเขาถึง
ห้ารวมเป็นหนึ่ง
ใช่5รวมเป็นหนึ่งนะครับผมแล้วก็ไปดูกันว่าใน detail อะครับผมมันจะมี Easter egg อยู่หลายจุดอยู่เหมือนกัน ก็ไปฟังแล้วก็ดู MV กันความน่ารักของพวกเรากันได้นะครับ
ครับ ใช่ครับ วันนี้ขอบคุณนะฮะเลเซอร์ทุกท่านและขอบคุณครับ LAZ1
ขอบคุณครับ
หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับพวกเราลาไปพร้อมกันเลยละกัน อย่าลืมนะพรุ่งนี้วันบันเทิงแจมรัชตะนะครับ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ของฉันที่ส่งไป
ส่งเธออย่างนี้ใจคอไม่ดี
รู้เปล่า
ตึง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